ครับวันนี้เรามามาดู พระฉันเพลนะครับ โดยคุณหมอปลาทำกับข้าวนะครับ ถวายเพลพระนะครับ
ไม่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 ผมก็บอกว่าช่วงบ่าย เราเอาของ ประมาณนี้ เราลงมาจากนู่น
แรกไหล
เอาพ่อแม่พ่อแม่ไปนั่งเลยตาตาตาให้พ่อแม่หน่อย
โยมก็ โยมก็อย่าเพิ่งน้ำลายไหลกันนะโยมนะ
เอาพ่อนะ ขวาขวา ฮะ
หลับหลับหลับ
เมียกูหลับนายหาแล้ว
มาโยมพ่อมา
อ่ะพ่อมาอ่ะหมอปลา
มาโยมแม่มาเลยมาขึ้นมาประเคนนะ
ช่วยช่วยกันประเคนช่วยกันประเคนจับถือคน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 ละอย่างนะ
ถวายภัตตาหารเพลนะครับ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเราเอา หัวหนูถวายถวาย ต้องเอาอย่างนี้ อ่าแล้วอันนู้นพ่อถวายเลย
อ่าโยมพ่อถวายนี่ประเคนนี่ อ่า ให้พรเลยเนาะให้พรเลย
ไม่ไม่หลวงหลวงพี่ไม่ถามเหรอว่าเมนูอะไรบ้างครับ
อ่ะ เมื่อกี้ถามแล้วไงว่า
อ่า
อะไรเนี่ยทำไมมันหลายอย่างจัง
อ่า เมนู อันนู้นคือ เขาเรียกว่า ปิ้งคั่ว หนังวัวลืมตีน
เดี๋ยว
แต่มันเป็นวัวเบาอันนี้เป็นวัวชาเล่นะ
อ๋อ
ถ้าวัวมันจะออกจากบ้านแล้วมันจะลืมเท้าที่บ้าน ส่วน อันนี้คือ เอ่อ ต้มเปรต งูเห่า เมนูนี้สำหรับไอ้พวกที่โกงหินโกงดินโกงทรายวัด
อ๋อ
ให้หลวงพี่ให้นิยามด้วย
แหมเมนูธรรมะทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ส่วนอันนี้ ผัดพริกแกงอันนี้ครับกิ้งก่าได้ทอง แล้วก็ผัดคางคกขึ้นวอ
โอ้โห
ส่วนอันนี้ไม่อยู่ในตำราผม
อันนี้ไม่ได้ตั้งชื่อใช่ไหม
ไม่ตั้งชื่อ
หรือท่านจะทานได้ทานได้ไหมคะ
โอ้โห แต่ละอย่างนี่แหมอันผัดผิดคางคกขึ้นวอลเหรอ
ครับ
ตรวจคักให้หน่อย
อร่อยตรงนี้ อย่าให้หลวงพี่ฉัน ของหวาน
ฉันแล้วทัวร์จะลงไหม
ของหวาน
ไม่กลัวค่ะ
มีนัยยะไหม
เอ่อของหวานไม่มีนัยยะ ไม่มีนัยยะเลย
อะไรคะ
แต่มะม่วงเอามาเอามาจากที่บ้านเลยเพชรบุรี
มะม่วงอะไร
น้ำดอกไม้
อืม น้ำใจน้ำใจ
เดี๋ยวให้หลวงพี่ฉันเลย เดี๋ยวหลวงพี่ฉันเสร็จหลวงพี่ขอโทษนะเรื่องเรื่องฉันนะ พูดเล่น
อันไหนไม่อยากให้อาตมาฉันก็กระแอมไว้นะ
ต้องฉันทุกอย่าง
เออฉันทุกอย่างนะ
ครับ
ให้พรเลยโยมพี่ให้พรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกเมียก่อนเมียมารับพรลูก
มา โยมโยมแม่โยมแม่เอาเตรียมน้ำหยาดให้น้องเลย
เมีย เมีย เร็วดิ รับพรก่อน
แม่แม่กวดน้ำให้น้องกวดน้ำกวดน้ำหน่อย
ขวดน้ำมาขวดน้ำมาขวดน้ำมา
เร็วเร็วเร็ว
ใจเย็นค่ะ
หลวงพี่อย่าเพิ่งให้พรรอเมียก่อน
เนี่ยมัวแต่ทำกับข้าวเนี่ยลืมลืมฟงลืมแฟนหมดแล้วพี่หมอปลาเนี่ย
ใจเย็นค่ะมาแล้วตื่นตีสาม จับค่ะจับคนสวย
โอ้โหจับมือถือแขนกันมาด้วยความรักกัน
อ่ะ เอารอนี่ ใส่ใส่ใส่จานเลย
พลาดเลยช็อตนี้ผมพลาด
ไปไป
ตายเลยไปหั่นแล้วค่อย
เอาจานมาสองสามใบเร็ว
คางคกนี่
ใส่นี่จานมาสองสามใบ
รู้สึก กลัวๆอยู่นะโยมพี่
อ่ะเอาหลวงพี่ให้พอเลยมานะ
คกจริงเหรอ
เอาเดี๋ยวพี่
อ่ะโยมรับพรโดยพร้อมกันนะกรวดน้ำนะ
เอาแล้วแม่ไปไหนล่ะ
เดี๋ยวรอน้ำก่อนค่ะ
แม่เขาเอาน้ำชมพู่
เอารอน้ำ
เอาน้ำขวด
อาจารย์มา
เราแม่น้องชมพู่ก่อนนะคะ
จานมาเร็วๆจานมาเร็ว
พี่ฟ้าขวดน้ำมะ
ไว้
เดี๋ยวรอแก้วกันเด้อ
กินเหรอ
กินก็ได้ขวดก็ได้อันนี้เอาสองเลย
อ๋อขวด
สองใบไง
ขวดขวดอย่าเพิ่งกินค่ะ
ไม่เพิ่งเจอเพิ่งเจอ
ได้น้ำ
เมื่อคืนไม่ได้นอน <laughs> นอนไม่หลับเมื่อคืนนอนไม่หลับ
เอาสองใบเจ๊เอามากี่ใบแล้วเนี่ย
นั่งรถนั่งรถทั้งวันไง
เอาพี่ฟ้าพี่ฟ้า
หมอนจะไม่ได้
หมอนมันแข็งๆเนี่ย
ใช่ผิดหมอนแล้วนอนไม่ได้
แต่ผมบอกกันว่าหลังจากหลวงพี่ฉันเสร็จนะ
ยอดยอดวิวสิบกว่าสิบล้าน
ขวดน้ำด้วยค่ะ
หลังจากที่ฉันเสร็จอะไร
หลังจากหลวงพี่ฉันเสร็จแล้วครับพี่ นักข่าวทุกคน ก็ต้องรับประทานด้วย เพราะเมนูทุกเมนูเนี้ย นักข่าวโดนมาก่อนหลวงพี่
มีเมนูหมาเฝ้าบ้านไหม
ไม่มีครับเมนูหมาบ้านต้องให้กับนักข่าวครับ
หมาเฝ้าบ้านอีก
เอาพี่พุทธก็บอกอ่ะ หมาเฝ้าบ้านน่ะ
เพิ่ง
อาโยมรับพรกันนะรับพรกันนะ
คุณอ่ะเขาบังไว้แล้วน่ะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลัง
ฉันให้อร่อย ไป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  จะไปจ้องไร้กล้องเดี๋ยวให้
หวานหวาน
พี่กินก่อนแล้ว
หวาน
ไม่ใช่ให้พี่กินก่อนแล้วค่อยกิน
ให้พระกินให้ให้เสร็จก่อนนะโยมค่อยฉันนะ
เดเปิ้ลสายหาข้ามมวลช่องใหม่
ช่องใหม่เหรอแล้วคนเราอะไร
พันกว่า
พันกว่า เอฟ ซี ทุก channel ฝากติดตามเจเปิ้ลสายฮาข้ามมวลหนึ่งติดตามเป็นเด้อนะครับนะเจอกันครับ
ฝากช่องให้ด้วยนะครับคุณสมศรี
อันยังครับบามอกบามอกบามอกบอเจ้า ช่องลุงมอกกกอกนะ
เฮ้ยเมื่อวานนี้ก็ซื้อนะ
กกอกด้วย อันนี้เราต่อ
ลุงมอกป้าถอนกกอก
ลุงมอกป้าถอนกกอก
เดี๋ยวเดี๋ยวหาไม่เห็น
อ๋อลุงมอกป้าถอนกกอกโอเค
โอเคขอโทษนะ ผมต้องสนทนาธรรมไปด้วย เมนูที่หลวงพี่ว่าต้มตีนใกล้ใกล้เคียงมาก
แดดไม่สะท้อนบ่ถอยออกไปแดด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองข้าง อันนี้ หนัง ลองหลวงพี่ไม่ได้โกหกหลวงพี่ มันเปื่อยแล้วมันมันเปื่อยแล้วพี่อร่อยจริงตรงเนี้ย
หมอปลาภูมิใจนำเสนอได้นะ ดูสีหน้า
ดูหลวงพี่ก่อนนะคะ
ต้มเปรต งูเห่า
ต้มเป็ดงูเห่า
แต่ละเมนูเนี่ยทำให้ทำให้รู้สึกอิ่มเลย
อันนี้ ปิ้งคั่ว วัวลืมตีน
วัวลืมตีนปิ้งคั่ววัวลืมตีนเป็นไงพี่
เห่าปิ้งคั่ววัว
รสชาติล้ำเลิศไหม
เป็นไงหลวงพี่
รสชาติรู้สึกเจ็บแสบมาก
จริงจริงลงซดน้ำซดน้ำก่อน
พี่บอกรสชาติเจ็บแสบมาก
จริง
รสชาติเจ็บแสบ
จริงๆนั่นหลวงพี่ขอโทษนะต้องทานเปล่าอย่าอย่าอย่าทานกับข้าวตัวเนี้ยมันจะอร่อยมาก ถ้าทานกับข้าวมันจะไม่เข้ากัน เมนูนี้จริง
ทานห้ามทาน
ห้ามทานกับข้าว เห็นไหมถ้าทานเปล่าจะอร่อยมาก ถ้าทานกับข้าวจะไม่อร่อย อ่ะจริงไหมจริงไหม
เป็นเป็นภัตตาหารที่รู้สึกกลืนยากตั้งแต่เคยได้ทาน
ชื่อ
นึกถึงชื่อกลืนยากมาก
คันคอใช่ไหมพี่มีมีคนกำลังแข้งใช่ไหม
หมอปลาไม่มีนัยยะใช่ไหม
เออไม่มีครับ ไม่มี แกจะตั้งประเด็นนี้กันไม่ได้
คางคกฉันได้จริงเหรอพี่ มันไม่มีพิษเหรอเนี่ยคางคกไม่มี
เออผมเอาพิษออกแล้ว
อ๋อพิษออกแล้ว
เพราะพิษมันเอาพิษมาใส่ผม มันเอาพิษมาใส่ผมไอ้คางคกตัวเนี้ย
ไปจับได้ไง ทำไมต้องทำบาปทำกรรม
เดี๋ยวหลวงพี่ต้องเข้าสบกกตูมกับผมนะ
ฮะ
เดี๋ยวอะ
เข้าไหนนะ
พอขึ้นเขาเสร็จหลวงพี่ต้องไปสบกกตูมกับผม
ไปทำไม
ไปเซ็นรับทราบข้อกล่าวหา ผมเอง
พาพาติดคุกด้วยแล้วงานนี้
เอาหลวงพี่ชายก่อน เฮ้ยคุณอย่ามาถ่ายพระอายนะจ๊ะ เออ
ขออนุญาตยังขออนุญาตขออนุญาตยัง ผมขออนุญาตยัง
ขอดูไม้หน่อยดิ ขอดูไม้หน่อย
เอาให้ดูเลย
ช่องนี้ช่องนี้
ขอดูไม้ขอดูไม้หน่อย
อย่านะอย่านะอย่านะ
ขอขออนุญาตอาตมาหรือยัง
ขออนุญาต
คุณขออนุญาตอาตมากันหรือยังเนี่ย
อาตมาขออนุญาตนะครับขออนุญาตสัมภาษณ์ครับ
เดี๋ยวทัวร์ก็ลงอ่ะ
โอเคนะครับ
เดี๋ยวให้หลวงพี่
ฝากกดติดตามช่องลุงม๊อกป้าถอนกกอกให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
คลิปต่อไปดิคลิปแย่งไหม ขอดูหน่อยช่วงนี้
แย่งไมค์กันแล้วนะคะแย่งไมค์กันแล้วตอนเนี้ย
ไม่ใช่มันต้องเอาคนที่ถ่าย
ไม่ไม่ตบไหล่ด้วยสิคะต้องตบไหล่ด้วยตบไหล่ด้วยสิคะตบไหล่
ผมดูเฉยๆผมดูเฉยๆมันทำหน้าที่ของสื่อ
หัวหัวสองทีนะคะ
เป็นอะไรเนี่ยมีคน เห็นเห็นไมค์อมรินทร์เนี่ยมีคนอยากแย่งนะ
ทำไมมันมีอะไรดีถึงพากันแย่งกัน
ไม่รู้ต้องไปถามต้องไปถามต้นฉบับเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะเราก็ cover เรา cover เฉยๆ
โอเคนะครับผมขอจบคลิปนี้ลงที่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ